มรดกหนุ่มกรรชัย หนุ่มกรรชัย ชี้แจงหลังเกิดเหตุชุลมุนกลางรายการ รีสอร์ทหรูสมบัติลับเตรียมยกให้ลูก ต้องบอกว่าปมการเสียชีวิตปริศนาของแตงโมนิดา นักแสดงสาวชื่อดังที่จากโลกนี้ไปแล้วเกือบ 4 เดือน ยังคงมีประเด็นข่าวใหญ่ที่ได้รับความสนใจจากสังคมเป็นอย่างมาก และในเรื่องของคดีก็ยังคงยืดเยื้อไม่จบ ล่าสุดวันนี้ในรายการโหนกระแส ทางด้านหนุ่มกรรชัยที่เชิญอัจฉริยะมาร่วมพูดคุยในปมคลิปหลักฐานคดี แตงโม และมีทนายตั้มได้ขอเข้ามาพูดคุยกลางรายการ แต่ไม่ได้บอกล่วงหน้า นอกจากนี้ยังมีจ๊อบ ปอ และแซน แก๊งบนเรือของแตงโม ได้โทรเข้าไปในรายการ ทำให้หลายๆคนมองว่าอัจฉริยะกำลังถูกรุมกลางรายการ หลังถูกจี้ถามเรื่องคลิป จนกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนดังกล่าว ล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็ไม่รอช้า รีบออกมาโพสต์ข้อความชี้แจง ถึงประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้น ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวทันที ขออนุญาตทนายตั้มเอาลงนะครับ นี่คือรายที่ผมคุยกับทนายตั้มในเวลา 12:31 น.ถึง 12:40 น.ซึ่งระหว่างที่คุย ผมให้พี่อัดดูตลอดว่าทนายตั้มพิมพ์มาแบบนี้ แต่ผมไม่คิดว่าตั้มจะมาจริงๆ จนทีมงานส่งข้อความมาอีกว่า พี่ตั้มมาและกำลังขึ้นไปข้างบน ผมก็ตกใจ ระหว่างนั้นยังอยู่ในรายการช่วงเบรกแรก ผมก็เอารายกลุ่มทีมงานให้พี่อัดดูอีกครั้ง ว่าตั้มมาจริง จนตั้มเข้ามาในสตู ผมถามพี่อัดว่าพี่โอเคไหม ถ้าจะให้ตั้มขึ้นมาบนเวที พี่อัดบอกว่าโอเค แต่ไม่ให้ดูคลิป ผมถึงยอมให้ตั้มขึ้นมา แต่ถ้าพี่อัดไม่อนุญาต ผมก็ไม่เอาตั้มขึ้น เพราะแขกของผมวันนี้คือพี่อัด ส่วนผมทราบหรือไม่ ตั้มจะมา อันนี้ต้องบอกเลยว่า ตอนเช้าตั้มโทรหาผมและพูดว่า วันนี้พี่อัดมาใช่ไหม ผมบอกใช่ คุณจะทำไม ตั้มบอกว่าผมอยากไปเจอพี่อัดอยากเซอร์ไพรส์ว่าจะช่วยแกจริงๆ ผมเลยขำและคิดในใจว่ามาอำอะไร เลยบอกตั้มไปว่าไว้คุยกันนะ ผมขับรถ แล้ววางหูกันไป จนได้มาคุยกันในไลน์ตอนเที่ยง ส่วนเรื่องของจ๊อบปอและแซนโทรเข้ามาหาผม อันนี้ผมสาบานว่าผมไม่ทราบเลย มีแค่ตอนกติกส่งไลน์มาบอกว่าจ๊อบอยากโฟนอิน ผมก็เอาไลน์นั้นให้พี่อัดดูว่า พี่ว่าไง จนจ๊อบต่อสายหาผมเอง พี่อัดก็ให้ผมรับ นี่คือข้อเท็จจริง เอาจริงๆผมไม่จำเป็นต้องมาพิมพ์ชี้แจงอะไรแบบนี้ด้วยซ้ำ แต่เห็นมีคนถามถึงเหตุการณ์ และอยากบอกพี่อัดว่า รู้ทุกอย่างเพราะผมชี้แจง พี่อัดให้รับทราบตลอด เวลาว่ามีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นบ้างบนเวที และถ้าย้อนไทม์ไลน์เส้นทางในวงการบันเทิง ว่าก่อนจะมาเป็นพิธีกรขวัญใจของคนไทยอย่างทุกวันนี้ เขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เกิดเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ.
2512 เดิมชื่อภูดิตก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นวุฒิโรจน์ เป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิด แต่ไปโตที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดระนอง เป็นเจ้าของรีสอร์ท โรงแรมและสปา อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพร ใช้ชื่อว่าบ้านกำเนิดพลอยรีสอร์ทแอนด์สปา จากนั้นหนุ่มกรรชัยก็เริ่มทำงานในวงการบันเทิง โดยมีละครเรื่องแรก เขาวานให้หนูเป็นสายลับนั่นเองค่ะ